ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยได้รับการสนับ
อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว
การสงครามพิเศษได้จัดกิจกรรมกระโดดร่มมิตรภาพสีเหล่าทัพภายใต้กิจกรรมรบพิเศษสัมพันธ์ประจำปี 2566 ค่ะ พลโทณัฐวุฒิ นาคนครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานนำผู้แทนหน่วยรบพิเศษจากสี่เหล่าทัพประกอบด้วยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกไทยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธินศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองกำกับการ 3 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรวม 82 นายร่วมกระโดดร่มมิตรภาพสี่เหล่าภายใต้กิจกรรมรบพิเศษสัมพันธ์ประจำปี 2566 ณ สนามกระโดดร่มทางยุทธวิธีบ้านท่าเดื่อตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยได้รับการสนับสนุนอากาศยานแบบ MI-17 จากศูนย์การบินทหารบกทำการปล่อยนักกระโดดร่มที่ระดับความสูงจากพื้นดิน 15,000 ฟิตจำนวน 4 เที่ยวบินโดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ร่วมทำการกระโดดร่มกับเพื่อนทหารรบพิเศษทั้ง 4 เหล่าทัพในครั้งนี้ด้วยเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประสานความร่วมมือด้านการฝึกศึกษาและการปฏิบัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์อันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานร่วมกันในอนาคตต่อไป สำหรับการกระโดดร่มของหน่วยรบพิเศษถือเป็นการแทรกซึมทางอากาศด้วยการกระโดดร่มถือเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของนักรบพิเศษที่จะนำกำลังทหารรบพิเศษและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว
พาไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตที่มันที่สุดของกองทัพบกจัดแบบสัญจรรอบนี้ไปจัดกันที่101นะครับที่เวทีลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัด101ครับ นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัด101ท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาคนะครับโดยมีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด101แล้วก็ส่วนราชการประชาชนมาร่วมงานนะครับพลตรีจักรพันธ์ขันมั่นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ก็บอกนะฮะด้วยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกมีเจตนารมณ์เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติให้แก่กำลังพลครอบครัวและประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหน่วยทหารนะครับก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยรวมถึงสร้างการรับรู้บทบาทหน้าที่ของกองทัพบกจึงใช้ขีดความสามารถของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ จัดแสดงดนตรีประกอบรีวิวนะครับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 21 ค่ายทหารใน 4 กองทัพภาคภายใต้ชื่อนี้นะฮะคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาค ซึ่งก็เป็นการแสดงในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ภาพที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นเวทีที่ 3 แล้วนะครับโดยหน่วยมณฑลทหารบกที่ 27 เป็นหน่วยรับผิดชอบในพื้นที่แล้วก็เตรียมการจัดงานมีวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 27 ร่วมแสดงนะครับตลอดจนการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แม่บ้านทหาร ผลิตผลทางการเกษตรของหน่วยทหารครับซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากส่วนราชการต่างๆเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพิมพ์ใจเพชรพลานชัยศิลปินเพลงพื้นบ้านและอดีตแม่บ้านทหารบกด้วยท่านก็ให้เกียรติมาเป็นศิลปินกิตติมศักดิ์นะครับสร้างความสุขให้กำลังพลแล้วก็ประชาชนทั่วไปในโอกาสนี้ด้วยครับ
ขอเสียงสวดให้กับศิลปินของเราอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห คอยว่าตัวค่ายอ้อเสียวโบยู
ค่ะ ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
นะครับก็ขอนำเรียนว่านะครับก่อนที่จะชมนะครับคอนเสิร์ตจากกองทัพบกนะครับเรามาพบกับศิลปินลูกหลานของท่านชาวร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะได้พบกับศิลปินถิ่นกำเนิดคนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นศิลปินหมอลำชั้นครูนะครับเป็นศิลปินผู้ทรงคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นศิลปินจิตอาสารับใช้สังคม
อืม
นะครับมิตรรักแฟนหมอลำได้ตั้งฉายาให้ศิลปินท่านนี้ว่า
ค่ะ
ราชินีหมอลำนะครับชื่อว่า พิมพ์ใจเพชรพลานชัยขอเสียงสดๆหน่อยครับ
เพชรพลานชัยค่ะ ปรบมือค่ะ
ลาแฟ คันจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบาดจะได้น้องไม้ เบิดความ รักอะไร ตัดสวาดขาดสิ้นยศหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ก็บอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจอีกคิดถึงน้ำบ่เป็นกาเลมา ละบางเวทีจนน้ำตาแลเรียนอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละมือไรฟ้าเครื่องเครื่อง ละมือไรฟ้าเครื่องคือพี่เมื่อคนละบางน้อยจดหมายโอ้โห ดูแต่พวงมาลายเป็นผู้ใจ โอ้ย เมื่อยาม กลุ่มเป็นคู่ใจโอ้ ยเมื่อยามโอ้ กลุ่ม ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเต็มปียังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไกลไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกา นอกให้ในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังให้ยังเตือน อดีตความหลังให้ยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว
เอาฟอนฟอน
โอ้ยได้ใช้ยังเป็นเพื่อนอยากให้แต่หาสาเพียงพอได้ยิ้มไปใส่กำลังใจกอบขึ้นเหนือใจส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นรับเพื่อนบ้ากันขึ้นด้วยแรงใจพี่กันให้จันน้องของให้เกียรติมาพ้องมาไล่ที่ให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเกินจากสิ่งกันนึงเจ้าทุกคน จอนจอนจอนเกิดไปคนละขาดสันเลือนทองลอยละลองเหมือนนกเดียวทองบินจร อยู่จากคนปิดบังนกไม่มีร่างให้แน่ไปดู ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้จะนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขกว่านอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ๋ย ตะวันจับฟ้าสีทองจะคนละเข้าของจากฉันมันเคยสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินสบายอย่าจนจนเมื่อหนูเลยอย่าจนจนเมื่อหนูเลยสื่อเสียงหนูไก่แค่สุขีทั่วกันสุขสันต์ของพระเรากันเหลือพิมพ์สุขสันต์ของพระเรากันเหลือพิมพ์แฟนพระพิมพ์ใหญ่หน่อยสบายบางอย่าง ขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเรื่องเลิกตื่นบัดจะมีสุขตื่นบัดจะมีสุข อ้าว เอามวนน้ำกันค่ะขอแดนเซอร์ข้างล่างหน่อยค่ะ
ไผบ่มีหนี้มีสินชูมือสูงๆหน่อยเร็ว อุ้ยไม่เอาอ่อนแท้
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพจริงของพิมพ์ใจ กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะ ในนามของพิมพ์ใจเป็นแม่บ้านนะคะ <laughs> เป็นแม่บ้านทหารนะคะมทบ
27
27
เป็นอยู่ตั้งแต่เป็นจทบพุ่นบ่
<laughs> หลงแล้วต้องออกไปโดนแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะมื้อนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะท่านเดี๋ยวจักหน่อยเอาให้พิมพ์ใจล่ำไปจักหน่อยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าค่ะก่อนเดียวนะคะ เอาก่อนเดียวโพดไปเอาสองซะ
ก็สองสนะ
<laughs> มันพ่อกระเทิน <laughs> เอามาฟังก่อนแรกในช่วงนี้ในก่อนที่ชื่อว่าสาวติ๋ม ยิ้มเบาหวานค่ะ ขอเสียงหน่อยแล้วจำได้ปะคะขอบคุณค่ะ ติดตามไปด้วยเมียแท็กซี่ค่ะ พอ แต่เลี้ยวกันหน้าห่าง อย่าทำตามัน สา ละขันสัจจะให้รักยิ้มเต็มลาหายาสุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวเตรียมเหมือนข้ารอง ละอายอย่าชมสาวเตียม แล้วอิ่มพอ ยามเห็นละ ยิ้ม แดนเซอร์ข้างล่างช่วยหน่อยเร็ว
เอาออกมาออกมาสมาคมบ่ยานผัว
โอ้ยได้ชายเหลียวแก่หน้าขามาเป็นเป็นเหลียวแก่หน้าขามาเป็นแวนเรือเป็นแฟนเปิ้นบอกเรือสู่ผู้ใดต้องยิ้มให้นิดหน่อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวเจ้าบ้านวันเอ้ยวันไอ้จะมาละคำห่างขัดเจียวกันว่าแค่ไปจากของเสียใจเอติมบ่เคยตื่นสดแม่สละแบ่งหมื่นแสนสาวแป้งสาวแตนยิ้มหวานสาวแป้งสาวแตนยิ้มหวานบอกกันไม่จังสาวบ้านนั่นเลย พี่จะให้จะมาตีกันเลยพี่จะให้จะมาตีกันเลยอย่ามาเย้ยเย้ยว่าเคยยิ้มอยู่คุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะคุณอย่าละลารันมือบอสงสัยนั้นใครมากอดจะกลับไปนอนละกอดหมอนคุณว่าจะกลับไปนอนละกอดหมอนคุณว่าสงสัยไอ้พี่กะลำยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่กะลำให้ ยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นเห็นหน้าปาติขอใจยิ้มทุกเมื่อยามเห็นว่าจะเป็นมายกยกคนคือน้องเห็นไปเจ้าผู้สาวของบ้านไทยเห็นไปเจ้าผู้สาวของบ้านไทยทางสนอกสาวนายตั้งแต่ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าที่มาก็ให้ยิ้มง่ายน้องว่าใครดอกยิ้มแค่ไปผู้เดียวพี่เกี่ยวว่าใครละหน้าพังติจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กไหนนั่นแหละจะค่อยติดบัว เด็กไหนนั่นแหละจะค่อยติดบัวถือว่าอะไรช้ำสองตัวเป็นดวงบาดใจ ติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาข้ามพรำติมเล็กเคยคุณว่ามาเข้ามาข้างเกินเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกันชาเกนน้องเอาของฝากก็มาเกนน้องเอาของฝากก็น้องบ่ขอรับให้บ่เอา พวกเขากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าพ่อพี่ปะรู้ว่าสพอและพี่งาปอลอกขอเทวา ไม่จางใครไปละสักที พูดพี่บอกกล่าวเทวา อยากกล้าสาบานต่อหน้าประกำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงต่อฟ้าเพียงนั้นยาสปาลงทางซ้ายหันฟ้าและใจไอ้ตายน้ำน้ำตรงกวางยางจะดีคิด ไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยดิ่งตีนน้อยดิ่งตีนท่านว่ามีสาติเสียกันสิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้ก็ยังได้ ขอเสียงคนโสดนะจ้า โอ้ยบ่แม่นผู้ให้หลายเหรอแล้วบ่ได้ผัวบ่ปาดนี่
โอ้ยจะเป็นมวลแต่เด้เมืองร้อยเอ็ดเฮานี่
ยากเนาะโสดก็ยากเอาฟังเมียแท็กซี่ต่อกันแล้วกันค่ะ เอายาวต่อตัวจ้ะ <laughs> หางเครื่องกำลังได้ทีนะคะ เดินเดินมาเดินเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินผ่านดาวอาหารภัตตาคารเขาเดี๋ยวส้มตำไม่นึกแก่และแฟนของไม่นึกแก่และแฟนของภาษาสำน้อยมานั่งฟังลาแท็กซี่แท็กซี่แฟนชาแฟนชาหาแท็กซี่ก่อนมา ออกรถหาเงินเรไป ออกรถหาเงินเรไปเหตุจะไหนมานอกใจของเมียกินเบียร์ละภาษามากินเบียร์ละภาษามาเดี๋ยวออกรถให้กี่เที่ยวควันเอินบ่มีขับแท็กซี่มาเอาทันเอางานคนได้สารตาสารับเอาไปที่ หนังนะพาแม่ไปทั่วเขตตัวบ่ได้เอาขึ้นรถวิ่งนี่แท็กซี่คนไปใจแฟนกระเป๋าแฟนทางแฟนแม่ละสี่คนที่เขียนนะลำตาไม่อีดูนางตากากได้สารจากตัวได้เมียบ่ได้รับจับเงินไปหาเพิ่นไฟแดงออกแข้งกินมาหาเงินได้บ่พอกินพอใจเมียไปขายดอกไม้พ่อได้ข้าวสารค่าบ้านก็ยังไม่ให้วันนี้ ค่าบ้านก็ยังไม่ให้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม หาจนเมียทนอยู่ไปสงสารบ้างให้เมียไม่อีก นั่งกับไปละเท้าแถวนั่งกับไปละเท้าแถวตายแล้วแท็กซี่ก่อนเก่าต่างละเฮามากินหลายจอต่างละเฮามากินหลายจอรถมันยาว บอกไม่มีงานเธออาจจะมองอีดูมองเจ้าชู้จะไม่รู้เลือกนะ ลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดเบาเบาเบาลูก ใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอูไว้ว่ามีอะไรคารามาลูกปีนั้นใครตาหน้าซื้อเส้นเต็มสติมหมอนซ้อนลูกจบนับเอาใครของใดมาไล่ใครแน่พ่อได้กินได้แก่กันทางกับฟ้าหาบ่ได้ใส่คิวคิวซอยจีตะแฟละของตัวสำหอแห้งนะวันวันหาเงินจนคำค้าประจำบ่เออกันก็บอกงาน เดินกันเดินมา เดินกันเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเวลาผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เดี๋ยวส้มตำไม่นึกแก่และแฟนคอนไม่นึกแก่และแฟนภาษาสำน้อยมานั่งฟังลา ดูดูสิแกอยู่เรื่องนี้อยากให้พูดปรา ขับรถหาเงินดาดา ขับรถหาเงินดาดาแต่มาตระรับภาษาน้อยสำราญข้าบ้านยังไม่ให้ข้าไฟก็ยังนะพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานก็ไปทำงานทำไรไทยนาลาเด้ออายบายบายลาก่อนลาเด้ออายบายบายลาก่อนอยู่ไปร้อนแดดร้อนตายแน่อีลีซุ่มแตกสีนายใหญ่ไทยมันใหญ่คือแฟนจัดบอกห่วงมาละทางบ้านบอกห่วงมาละทางบ้าน เออ อดซ่อนเด้อหางเครื่องพิมพ์ใจนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเอาพักเบรกไว้ช่วงนี้สักก่อนค่ะก็ขอขอบคุณ
จะเฝ้าไปใส่เด้อ
บ่ท่านได้ไปใส่ดอก
ถ้าจะเข้า อนุบาลซีอนุบาลหานั่งสกอนเด้อ นะครับเจ้าท่านเฝ้าไปใส่นะครับรอสักนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เอาไว้ช่วงหลังกันแล้วกันค่
ค่ะ ค่ะขอบคุ
ขอบพระคุณอาจารย์พิมพ์ใจเพชร
ะ
ณค่ะ
พลานใจสักครู่หนึ่งให้ได้ไปดื่มน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ ทุกท่านค่ะด้วยความห่วงใยจากกองทัพบกร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 27 พร้อมกับส่วนหัวหน้าส่วนราชการนะคะทุกภาคส่วนเลยค่ะทำให้กิจกรรมคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาคเกิดขึ้นได้ในวันนี้ค่ะและลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการในการเปิดกิจกรรมคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาคค่ะโดยในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านทรงพลใจกริ่มท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนนี้ค่ะและในวันนี้นะคะท่านพลตรีจักรพันธ์ขันมั่นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ค่ะท่านจะเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงานในค่ำคืนนี้ค่ะก่อนอื่นดิ